ใครที่กำลังไปเที่ยวกาน่าแต่ไม่รู้วิธียื่นวีซ่าว่ายื่นยังไง ฟังทางนี้ครับ ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าในประเทศไทยของเรานะครับไม่มีสถานทูตกาน่าในประเทศไทยแต่ของเรานะครับจะมีเป็นกงสุลกาน่านะครับที่เขาเป็นตัวแทนในการรับเอกสารสำหรับผู้สมัครนะครับแล้วก็ส่งไปพิจารณาที่สถานทูตกาน่าที่มาเลเซียครับอันดับแรกนะครับคุณจะต้องอีเมลไปหากงสุลกาน่าก่อนนะครับเพื่อแจ้งจุดประสงค์การเดินทาง list รายการเอกสารรวมถึงเงื่อนไขในการยื่นด้วยครับหากสถานทูตตอบกลับมาแล้วนะครับเขาก็จะให้ list รายการเอกสารแล้วก็แจ้งเงื่อนไขมา จากนี้นะครับคุณจะต้องกรอกฟอร์มวีซ่านะครับแล้วก็สแกนเอกสารส่งไปที่อีเมลของกงสุลด้วยครับกงสุลนะครับจะใช้เวลาพิจารณาเอกสารนะครับหรือว่ารีวิวเอกสารประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับหากว่าเอกสารของคุณนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรสถานทูตก็จะนัดคิววันยื่นเอกสารครับตรงนี้ไม่สามารถยื่นแทนได้ คุณจะต้องไปยื่นด้วยตนเองนะครับที่กงสุลพอถึงวันยื่นนะครับคุณก็ทำการยื่นเอกสารตัวจริงทั้งหมดและชำระค่าบริการวีซ่าครับพอคุณยื่นเอกสารเสร็จนะครับการพิจารณาก็อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ วันทำการครับเพราะทางกงสุลกาน่านะครับจะส่งเอกสารไปที่สถานทูตกาน่าที่มาเลเซียครับหากครบกำหนดวันพิจารณาแล้วนะครับทางสถานทูตกาน่าที่มาเลเซียก็จะส่งเล่มพร้อมวีซ่านะครับมาที่กงสุลกาน่าในไทยครับทางกงสุลนะครับก็จะแจ้งผ่านอีเมลนะครับว่าให้คุณไปรับเอกสารได้ครับเท่านี้นะครับก็คือจะเป็นขั้นตอนในการยื่นวีซ่ากาน่านะครับแต่จริงๆแล้วจะมีเอกสารรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางที่หน้าโปรไฟล์นะครับเพื่อที่พวกเรานะครับจะได้นำสาระดีๆเรื่องวีซ่ามานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมอีกครับ